มาต่อกันนะครับ ตอนนี้ก็จะพามามุมของสีแดงโดยเฉพาะเลยนะครับ เขามีชื่อเฉพาะของเขาด้วยนะฮะ ชื่อ มาเรียนเดล นะฮะ ก็เป็นพันธุ์สีแดงสด นะครับ ตัวนี้ก็จะมีมุมนี้จะมีแต่สีแดงเป็นหลัก นะฮะ ตรงนี้ก็สีแดงเหมือนกันแต่ว่ามีชื่อแปลกออกไปอีกนะฮะ ชื่อแครีแกรนต์ แครีแกรนต์นี่จะเป็นชื่อดาราอเมริกันที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะฮะในสมัยก่อนแครีแกรนต์นี่ จะเป็นหนุ่มรูปหล่อนะฮะรุ่นคุณพ่อผม นะฮะ รุ่นคุณพ่อผมนี่ทุกคนคงไม่ต้องพูดถึงนะฮะคงยังเกิดไม่ทันนะฮะแครีแกรนต์ก็เล่นหนังหลายเรื่องนะครับถ้าเป็นหนุ่มที่ค่อนข้างจะ มีรสนิยม การแต่งตัวที่เท่ แล้วก็มีความเป็นสุภาพบุรุษสูงนะครับ ใครๆก็อยากจะออกเดทกับแครีแกรนต์ นะฮะ แต่เป็นชื่อดอกกุหลาบ สวย นะฮะสีแดงเหมือนกันแท้ๆเลยแต่ว่า ชื่อไม่เหมือนกันนะฮะแต่ถ้าสังเกตดีๆนะครับ แดงนี้นะคะแดงนี้ ผมไม่ทราบว่ากล้องของเราจะ ช่วยให้เห็นความแตกต่างได้ไหมมันจะเป็น สีแดงที่ มีเงาระยับขึ้นมานะฮะ ถ้า ตัดดอกไปมอบให้สาวคนไหนก็คือจะรู้สึกดูหรูหรามาก นะ ขณะที่แดงอันนี้นะครับ จะเป็นแดงเฉยๆแดง เรียบๆนะฮะ คงดูยากนิดหนึ่งนะฮะ ต้องแวะมาดูด้วยตัวเอง <laughs> อันนี้ก็ เป็นกุหลาบแดงนะครับ กุหลาบแดงนี่ก็มีคนเอาไปทำเพลงเยอะแยะนะฮะ สวย นะครับ ก็สีแดงคงหาคนไม่ชอบยาก นะฮะ